สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เวลาเลิกกับแฟนแล้ว หลายคนก็มักจะไม่ค่อยลบเพื่อน หรือบล็อกไลน์ เฟซบุ๊ก กันเท่าไหร่หรอกครับ อาจจะเพราะอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ แต่คุณรู้ไหมครับว่าการลบเพื่อน หรือการ unfollow เขาเนี่ย มันสามารถช่วยให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด เหตุผลที่คุณควร unfollow แฟนเก่านำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นเหตุผลดีๆที่คุณควรจะลบออกซะ หรือจะบล็อกไปเลยก็ดีนะครับ ตามไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง คุณจะลืมเขาได้ไวขึ้น ก็เพราะคุณจะไม่ต้องมานั่งคอยระแวงว่าเขาจะโพสต์อะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหรือเปล่า ซึ่งการที่คุณไม่ต้องมาคอยรับรู้เรื่องของเขานี่แหละ มันจะช่วยให้ลืมเขาได้ไวขึ้นครับ ข้อที่สอง คุณไม่ต้องเห็นภาพบาดตาบาดใจ หากคุณยังคงเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียลอยู่ ก็อาจจะทำให้ต้องทนเห็นภาพเขาคู่กันกับแฟนใหม่อยู่บ่อยๆ ซึ่งแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเลิกกันไปแล้วก็จริง แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะรับรู้จริงไหมล่ะครับ ข้อที่สาม คุณจะมีพื้นที่ให้เรื่องดีๆเพิ่มขึ้น ในทุกวันนี้ก็มีเพจต่างๆมากมาย ให้คุณได้กดถูกใจอยู่แล้ว แต่หากคุณมีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้โชว์เรื่องที่น่าสนใจได้ไม่ครบ ดังนั้นการลบการเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า จะทำให้คุณมีพื้นที่ดีๆเพิ่มขึ้นได้ นั่นเองครับ ข้อที่สี่ คุณจะโพสต์อะไรก็ได้ คุณจะมีสิทธิ์โพสต์ได้อย่างอิสระ อย่างเช่น โพสต์รูปไปเที่ยวอย่างมีความสุข หรือโพสต์รูปคู่กับแฟนใหม่ ก็ไม่ต้องมีใครมากดหน้าโกรธใส่ ซึ่งมันทำให้การใช้โซเชียลของคุณสนุกมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ ข้อที่ห้า แฟนใหม่ของคุณจะแฮปปี้ แน่นอนล่ะครับ ก็ใครจะไปอยากให้แฟนตัวเองยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ล่ะครับ จริงไหม ถึงจะลดสถานะเป็นแค่เพื่อนกันก็เถอะ มันก็ไม่สบายใจอยู่ดี และหากคุณอยากทำให้แฟนปัจจุบันแฮปปี้ก็บล็อกเขาไปซะก็หมดเรื่องครับ ข้อที่หก แฟนใหม่ของแฟนเก่าจะไม่ตามตอแยคุณ ก็เพราะคุณสามารถตัดขาดเขาได้แล้วจริงๆ ฉะนั้นแฟนใหม่ของเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำอะไรคุณได้ เพราะบางคนก็มีนะที่รู้สึกไม่ชอบแฟนเก่าอย่างคุณ ทั้งๆที่ก็ไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนด้วยซ้ำครับ ข้อที่เจ็ด เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณ อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้จากการลบแฟนเก่าออกจากโซเชียลทั้งหมด เพราะเมื่อคุณไม่ได้ติดต่อกันอย่างเคย มันก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ชินและคิดถึงคุณได้ แต่อย่าลืมว่าคุณเองก็ห้ามใจอ่อนตอบรับเป็นเพื่อนเขาอีกครั้งนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด เหตุผลที่คุณควร Unfollow แฟนเก่าจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เห็นไหมล่ะครับว่าการลบแฟนเก่าออกจากโซเชียลมันมีข้อดีตั้งมากมาย และที่สำคัญคือมันทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขขึ้นได้ ดังนั้นหากใครที่อยากหลุดพ้นจากเรื่องแย่ๆนี้ก็ลบเขาออกไปซะ หรืออาจจะบล็อกไปเลยก็ยิ่งดีครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ